ครับวันนี้เรา มาเทสหางตัดหญ้ากันครับของ ใส่ฮิโนโมโต้นะครับ ฮิโนโมโต้16แรงนะครับ ลอง ใส่หางตัดหญ้าแล้วเอามาลองกัน นะครับ ฮิโนโมโต้ครับ โฟวินนะครับ16แรงนะครับ16แรง โฟวิน16แรงเครื่อง2สูบนะครับ16แรงเครื่อง2สูบ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า เกมไปเลย นี่แหละครับเอาแบบเกมๆไปเลยครับ มันใส่เกียร์สี่ป่ะ มันใส่เกียร์สี่ป่ะ มันใส่เกียร์อะไร ครับอิโนโมโต้16แรงครับโฟวินเครื่อง2สูบนะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 0822804603 นะครับ ตอนนี้เราใส่ตัดหญ้านะครับ ใส่หางตัดหญ้านะครับเอา เนียนไปเลย นะครับ กับเครื่อง2สูบนะครับเครื่อง2สูบนะครับ smarttractor นะครับท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 0822804603 นะครับ ราคาไม่แพงครับคันนี้นะครับ โนโมโต้นะครับ สีสวยๆครับสีเดิมครับสีเดิมสวยๆสีเก่ามาจากนอกเลยยางยังดี ยางใช้ได้ครับอีกนาน นะครับ สีเดิมสวยๆนะครับ สีเดิมสวยๆ สวย โอเคนะครับครับสวัสดีครับ